เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดรับสมัครคนเข้าแคนนะครับผม ก็นะทุกคน ก็คุณสมบัติก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่นะครับเป็นแคนเวลสี่นะครับผม ก็ ถ้าเกิดมีอะไรติดต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซหัวแคนไว้ด้านล่างคลิปนะครับ นี่ก็จะมีสมาชิกสามสิบสี่คนนะครับ เต็มสี่สิบคนนะครับผม รองรับอีกเพียบนะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาอยู่นะครับ ก็ใครอยากเทกับใครก็เทได้เทกับผมก็ได้นะครับ สี่หัวนะ สี่สี่สี่หัวนะครับผมสี่หัว นี่ครับทัวร์นาเมนต์นะครับ ทัวร์นาเมนต์ทุกอาทิตย์ได้สามพันขึ้นนะครับส่งทัวร์นะครับเราจะมีรายละเอียดนะครับเราแคนจะ เขียนไว้นะครับว่ามีว่าวันว่าวันศุกร์นี้ทำทัวร์คนละกี่ครับศุกร์ที่แล้วทำทัวร์คนละสองร้อยนะผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าศุกร์นี้ทำทัวร์คนละเท่าไหร่นะโอเค นะครับผม ชื่อแคนก็ พาลาดินนะครับผม ที เอช หนึ่ง มีสาขาสองนะครับสาขาสองต้องไปติดต่อกับคนในแคนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลิงก์เฟซผมก็ทิ้งไว้ให้แล้วก็ติดต่อมาได้แล้วผมจะดึงเข้ากลุ่มนะ อยู่กันแบบครอบครัวนะทุกคนโอเค ก็เกียรติยศแคนเหรอ เกียรติเกียรติยศแคนก็ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ถือว่าเยอะอยู่ครับ แต่ก่อนแคนนี้เกียรติยศหนึ่งล้านกว่านะครับเห็นหัวแคนเคยบอกผมครับ แต่เขาโดนแฮ็กไปแล้วก็โดนเกรียนยุบแคนไปครับเลยสร้างใหม่นะครับสาขาสองเฮิร์ตที่สาขาหนึ่งยังไม่เต็มนะครับสาขาสองก็ยังไม่ค่อยเต็มนะครับ พร้อมเปลี่ยนชื่อวันไหนก็ได้นะตอนไหนก็ได้นะครับผมจะขอให้เปลี่ยนนะ ก็ เปลี่ยนแล้วก็จะตัวอักษรพิเศษเดี๋ยวให้เดี๋ยว เดี๋ยวคนในแคนเขาเดี๋ยวก็ให้คือขอเขานะคนดู พร้อมเทนะครับสี่หัวนะครับผม แคนพาราดินยินดีต้อนรับนะครับผม นะครับ ก็ทัวร์นา ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ทัวร์นาเมนต์นะครับก็ผมจะทำผมทำตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับผมเออ ก็ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้นะครับ ใครทัวร์ไม่ถึงก็หน้าขาวนะครับ ใครทัวร์ไม่ถึงหน้าขาวนะทุกคน ทัวร์ไม่ถึงหน้าขาวนะ ใครทัวร์ไม่ถึงหน้าขาวนะครับ สมมติอาทิตย์นี้หัวแคนเอาสองร้อยแล้วใครได้ร้อยกว่า ถ้าเกิดแบบเกินไปประมาณสักสี่ห้าร้อยหัวแคนจะชมนะครับสุดยอด นะครับ ก็ ใครทัวร์ไม่ถึงก็เตรียมหน้าขาวได้เลยนะทุกคน เอาคลิปลงกลุ่มนะครับ ผมไม่เคยหน้าขาวนะ ผมเอาตัวรอดเสมอ บอกแล้วผม <laughs> ก็นะครับ รายละเอียดแคนก็ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ขอแบบคนยิงหัวคมๆนะครับ ขอยิง แบบถ้าเกิดจะแบบไก่ก็ไก่ ไก่ <laughs> ถ้าเกิดเป็นไก่ก็ขอแบบไม่ไก่ไม่มากอะ แบบเอาแบบโหดแบบสักประมาณแบบยิงหัวโอเคได้อะ เออโอเคอย่างนั้นอะ <laughs> ก็ขอแบบคนโหดๆหน่อยนะครับ เข้ามา คน คนที่ไม่เล่นไม่เก่งก็เข้ามาได้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับหมดทุกคนนะครับผม ขอเออลืมบอกไปนะครับ ขออายุ สิบสาม ปีขึ้นนะครับ ก็ สิบสาม ปีขึ้นนะครับทุกคน โอเค ก็มีประมาณนี้นะ และที่ว่างก็ประมาณ ประมาณหกที่นั่งนะครับ หก หกคนเท่านั้นนะครับ เปิดรับสมัครหกคนครับ จำนวนจำกัดนะ ต่อไปก็ต้องไปสาขาสองนะ โอเค แต่สาขาสองแล้วผมจะเอามาลงคลิปอีกทีนะ เดี๋ยวต้องไปคุยกับหัวแค่สาขาสองนะ เออ นี่สาขาหนึ่งเหลืออีกหกคนก็จะเต็มแล้วนะ โอเคนะผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ